หัวข้อวันนี้เลยสดๆร้อนๆเป็นแบบว่าประเด็นดังในโลกออนไลน์
ซึ่งเกี่ยวกับใครก็ไม่รู้
ผมไม่ <laughs> ไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวโดนฟ้อง
เออเพราะมันมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนแล้วกันเราสองคนเคยอยู่ใน
ตัวก่อน
position เหล่านี้แต่ไม่บอกหรอกว่าตำแหน่งไหน
<laughs> อย่างน้อยก็มีประสบการณ์
เอ่อตื่นเตือนสติตัวเองคุณเกิดมาอย่างมีคุณค่าเลยพ่อแม่เลี้ยงคุณมาอย่างดีคุณเคยทำในกิจกรรมที่คุณเคยมีความสุขและสนุกก่อนหน้าที่จะมาเจอคนคนนี้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไม่ให้เกียรติคุณ
อืม
ไปไหนจับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ What the Fact รายการที่จะหยิบเอาข้อเท็จจริงมาพูดแล้วคุณจะร้องว่า
What the fuck
ไปกับพวกเราสองคนนะครับวันนี้อยู่กับผมเข้มชาวบ้านหนึ่งและ
อาจารย์ดรตฤณ โพธิ์รักษาครับนักอาชญาวิทยา
มาเริ่มหัวข้อเลยเอ้ยแต่ว่าก่อนที่จะเข้าหัวข้ออยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเราถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ของพวกเราสองคน
สามารถสนับสนุนพวกเราได้ด้วยระบบ Membership หรือกดปุ่ม Super Thanks
เพื่อร่วมเป็นนายทุนสนับสนุนพวกเราในการผลิตคอนเทนต์ที่เป็นแบบฉบับของพวกเราสองคน What the Fact ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามพวกเรา หัวข้อวันนี้เลยสดๆร้อนๆเป็นแบบว่าประเด็นดังในโลกออนไลน์
ซึ่งเกี่ยวกับใครก็ไม่รู้
ผมไม่ <laughs> ไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวโดนฟ้อง
เออเพราะมันมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนแล้วกันเป็นปัญหา
อ่า โลกแตกผมว่าปัญหาโลกแตกปัญหาบ้านแตกปัญหาที่อยู่คู่ทุกยุคทุกสมัยของคนไทยด้วย
เออปัญหาโลกแตก อืม ร้อยปีพันปีที่แล้วก็มี
ยังมีใช่ไหม
ยังมี
จนถึงทุกวันนี้
ถูกต้อง
ก็คือเรื่อง
ชู้
หรือ
เมียน้อย
หรือ
ผัวน้อย
หรือ
มีอีกไหม กิ๊กอ่ะกิ๊ก
<laughs> กิ๊กอ่าอ่าอ่าอะไรก็ตามที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยมีคนที่สามโผล่เข้ามา
อ่า
นับหมดถูกป่ะ
ซึ่งคนที่สามเนี่ยต้องมาทีหลังใช่ไหม
ถ้าเราคุยกับคนที่สามก่อนสมมตินะสมมติคุยกับคนที่สามปุ๊บแล้วไปคุยกับคนที่สองด้วยแล้วคบกับคนที่สอง
อ่าอ่า อืม
แล้วก็ยังคุยกับคนที่สามอยู่
สรุปแล้วมันมีหลายกรณีที่เรียกร้องว่าตัวเองเป็นเมียหลวงสุดท้ายตัวเองมาทีหลัง
อ้าว
มี
ไม่แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ตกลงปรงใจกับคนที่สามไง
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้ามีผลตามกฎหมายคือคุณจะต้องมีใบทะเบียนสมรส
อันนี้คือแบบครอบครองถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ เป็นเจ้าของโดยธรรมถูกต้องโดยกฎหมายและก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องเมียน้อยผัวน้อยด้วย
อ่ะแล้วถ้า ถ้าแบบเป็นแฟนกันไม่ได้จดทะเบียนสมรส
อืม
มีลูกด้วยกันฟ้องได้ไหมเออว่ะ
อืม ฟ้องได้ไหมถ้าจะฟ้องในฐานะอะไรถ้าในฐานะคู่สมรสอะไม่ได้
อ๋อ
เพราะเขาไม่ใช่คู่สมรสไง
อืมแต่มีลูกด้วยกันไง
แต่ถ้าจะไป ก็มีลูกด้วยกันก็ส่วนมีลูกด้วยกันอาจจะจดทะเบียนรับรองบุตร
อืม
แต่ถ้าฟ้องชู้สาวเนี่ยไม่น่าจะได้
ไม่ได้
ต้องไปถามทนาย
ทนายอันไหนดีครับ
ต้องไปถามทนายทนายเตย
ทนาย
ทนายเตย
<laughs> เราจะไปถึงขั้นกฎหมายกันแล้วเหรอ
<laughs> เรามา Identify ก่อน
อ่ะ
ถึงคำว่าชู้
ชู้เมื่อกี้เรา
เมียน้อยผัวน้อย
อ่ะโอเคเมื่อกี้เราพูดไปว่ามือที่สามการมีความสัมพันธ์สองคนแล้วมีคนที่สามโผล่ขึ้นมาเราเรียกว่าชู้เรียกเมียน้อยเรียกหลายๆอย่างอ่ะมีมากมาย
อืม ถ้าเขาไม่มีทะเบียนสมรสถือว่าเป็นชู้หมด
ถ้าเขาอืม
อ่ะจริงปะล่ะ ก็คือคนที่มีทะเบียนสมรสอ่ะยังไงก็ไม่ใช่ชู้
อ่ะ อ่ะ
คนที่มาก่อนหรือมาหลังก็แล้วแต่ แต่คุณไม่มีทะเบียนสมรสคุณคือชู้
อืมคนนั้นชู้ อ่ะ
ถึงคุณจะคบกันมาก่อนก็คือชู้อยู่ดี
แต่ถ้าแบบอันนี้คือกรณีมีทะเบียนสมรสแต่ถ้ากรณีที่แบบว่าเป็นคู่แฟนกันล่ะแล้วมีคนที่สามโผล่ขึ้นมา
อืม อืม กิ๊ก
อ่ากิ๊ก
คนเลวคือคนที่ไปมีกิ๊ก
ก็คือผู้ชายหรือผู้หญิง
หรือผู้หญิงก็ได้ที่นอกใจคู่ของคุณอ่ะไปมีคนอื่น
อ่ะ
ทีนี้เราจะมาแล้ว
วันนี้ว่าอยากมาคุยจิตวิทยาเลยเอาหลักๆเลยจิตวิทยาของมือที่สามทำไมเขาถึงเลือกที่จะเดินทางนี้และเราจะพาเขาออกมาจากจุดจุดนี้ได้ยังไง
เออ อืม เออคำถามดี มันเป็นปัญหาโลกแตกเนาะที่แบบ มันแก้ไม่หาย เรามีเพื่อน เพื่อนเรามีกรณีแบบนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องเลือกเลยอ่ะเราอ่ะมีเหตุการณ์ใกล้ตัวเปล่า
เราสองคนเคยอยู่ใน position เหล่านี้ แต่ไม่บอกหรอกว่าตำแหน่งไหน
<laughs> อย่างน้อยก็มีประสบการณ์
<laughs> เออ
อาจจะเป็นฝ่ายเอาผมบอกเลยก็ได้
งั้นสัมภาษณ์เขาชาวบ้านหนึ่ง
ผมผมบอกเลยก็ได้ผมเป็นฝ่ายที่เหี้ยอ่ะ
มีกิ๊ก
อ่ะผมเป็นฝ่ายที่มีกิ๊กอ่ะ
มีกิ๊กอ่างั้นต้องสอบถามว่าทำไมถึงมีกิ๊กรู้สึกยังไง
ณจุดจุดนั้นเอาความรู้สึกเลยความคิดก็คือเรามีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ไปเจอคนอีกคนนึง
อืม อืม อืม
มันจะมีจุดที่แบบว่าบางอย่างที่เราไม่ได้รับจากอีกคนนึงแต่เราได้รับมาจากอีกคนคนนึง
อืม เราเคยบอกแฟนไหมว่าเราต้องการสิ่งนี้
ก็มีเคยบอกและบางอย่างมันกลายเป็นว่ามันคลิกไปโดยแบบปริยายเออโดยที่แบบไม่ต้องบอกอาจจะเป็นการใช้ชีวิตหรือบางอย่างมันดูเข้ากันได้เออมันก็เลยทำให้การดำเนินชีวิตมันก็เลยดำเนินไปทั้งสองทางอ่าไปทั้งสองฝั่งก็ต้องพยายามแบบว่าเนียนกับฝั่งนี้เออแต่อีกฝั่งหนึ่งรู้นะว่ามีแฟนอ่า
อืม อ่า อืม สองทาง อ่า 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 อีกฝั่งหนึ่งรู้ว่ามีแฟนแล้วอืมก็คือชู้
ยอมรับว่ามีแฟนคือเขาเออ
ก็คือกิ๊ก
กิ๊กกิ๊กกิ๊กรู้ว่าเรามีแฟนแต่แฟนไม่รู้ว่าเรามีกิ๊กจนกระทั่งวันที่แฟนรู้ว่าเรามีกิ๊กก็คือแตกบ้านแตกยับอันนั้นคือก็คือร้องไห้ที่ที่ที่เคยเล่าว่าร้องไห้ซมซานอยู่
อืม แต่แฟนไม่รู้อะไรเลยอืม เออ เข้าใจเข้าใจ ย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าคลิปไหนที่มันเสียใจมากๆเนี่ยแต่คำถามคือความรู้สึกเวลาที่ต้องปิดบังเนี่ย
<laughs> เออ
รู้สึกตื่นเต้นหรือรู้สึกผิดรู้สึกกลัว รู้สึกอันไหนมันมากกว่ากัน
คือมันก็ต้องมีสองแบบอันนี้กูกลายเป็นแบบว่า
อืม
<laughs> โดนสัมภาษณ์อ่ากรณีศึกษาช่วงเวลาที่เราต้องคอยหลบหนี
กรณีศึกษา อืม
เออคอยแอบซ่อนอ่ะมันก็จะมีความแบบว่าเฮ้ยไม่อยากให้เขารู้ก็เป็นห่วงเขาคือเราก็รู้ว่า
อืม อืม ถ้าเขารู้ว่าเขาเสียใจ
สิ่ง ต้องบอกว่าสิ่งที่เราทำไปเราก็มองว่าเป็นแค่แบบเอ้ยขำๆ
อืม
ชั่วคราวไม่ได้ระยะยาว
แล้วมึงขำไหม
สุดท้ายมันไม่ขำไงเออมันถลำมันถลำลงไปแล้วมันก็ไอ้ถอนตัวไม่ขึ้นเออ
เออ อืม คือหลงมากเลยกิ๊ก
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> แต่มันเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วแต่มันก็มี
แต่ถ้าให้เลือกอะเลือกได้ไหมสมมติว่าแฟนมายืนตรงกลางแล้วให้เลือก
อ่ะนะตอนนั้นเลือกผมเลือกแฟนนะครับแต่ว่ามันไม่ได้จบด้วยดี
อืม
อ่ามันไม่เหมือนข่าวปัจจุบันที่แบบว่าเลือกเออ
เอ๊ะคล้ายๆนะ มันคล้ายๆข่าวปัจจุบันนี้ยังไงไม่รู้
แต่มันเขาเลือกแฟนแต่เขาก็ยังไปต่อไงไปยังไปต่อเนาะ
เราจะพูดถึงจิตวิทยาของคนที่ทนดีไหมหรือว่าคนที่เป็นชู้
เอา เอาคนที่เป็นชู้ก่อนอ่ะเริ่มเริ่มอ่ะงี้ผมเล่าประสบการณ์ผมแล้วทีนี้ก็อยากรู้ว่าคนที่สามหรือคนที่เป็นกิ๊กเนี่ย
อ่ะ อ่ะ อืม
เขาทำไมเขาถึงต้องตัดสินใจอยู่ต่อทั้งๆที่รู้ว่าอีกคนมีแฟนแล้ว
เอากรณีเฉพาะที่เขารู้ว่ามีคู่อยู่แล้วนะ
อ่ะหนึ่งเอา
ไม่เอากิ๊กที่ไม่รู้อะไรเลยนะ
อ่ะถ้าถ้ากิ๊กที่ไม่รู้ก็คือผู้ชายหรือผู้หญิงที่ที่มีเอออันนั้นคือหลอกอันนั้นคือคนชั่ว
ไปหลอกทั้งสองคนแต่อันเนี้ย อันเนี้ยคือคนมีแฟนอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็กิ๊กก็รับรู้ว่ามีคู่แต่กิ๊กก็ยังจะจะเอาจะอยู่ต่อ
อืม อยู่ต่อ ยังแบบเออ
อ่าโอเคหลักจิตวิทยานะครับที่อธิบายคนที่เป็นชู้นะครับหรือเป็นกิ๊กเนี่ยหนึ่งเลยคือความรู้สึกแปลกแยกรู้สึกว่าไม่รับการต้อนรับไม่ว่าจากจะเป็นการวัยเด็กหรือสังคมเพื่อนสังคมอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แปลกแยกไม่เหมือนคนอื่น isolation นะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามีภาพจำหรือเขาเรียกว่าตราบาปอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เป็นปม
อืม อืมอ่ะอ่ะ อืม
อาจจะเป็นคนที่มาจากบ้านที่พ่อแม่แยกทางหรือเห็นภาพที่พ่อหรือแม่ทำสิ่งนั้น
อืม อ๋อ
ใจคนที่เป็นชู้เนี่ยบางทีเขาไม่ได้อยากทำนะเขาอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไม่อยากทำซ้ำเหมือนที่พ่อหรือแม่เขาเคยทำ
อืม
แต่ภาพความทรงจำและการดูดซึมพฤติกรรมที่เห็นมาตลอดเนี่ยสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นตัวเขาเอง
ก็คือเขารู้สึกว่ามันทำได้ป่ะ
เขาอาจจะมีค่านิยมสมมติว่าถ้าแม่หรือพ่อเขาเป็นตัวอย่าง
อืม
ว่ามันทำได้แล้วเป็นบ้านที่เปิดรับว่าอ่ะพ่อมีเมียสองคนหรือแม่มีผัวสองคนอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นธรรมเนียมวัฒนธรรมปกติของบ้านเขานั่นคือวัฒนธรรมความคิดของเขาที่หล่อหลอมให้เขาคิดแบบนั้น
อืม อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นความเปราะบางความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองจริงๆเขาเป็นเหยื่อของตัวเองนะ
ผู้ชาย ของตัวเองใช่ไหม
เหยื่อของความคิดตัวเองเพราะว่านอกจากจะเป็นรู้สึกว่าแปลกแยกไม่เหมือนใครรู้สึกว่าเป็นตราบาปเป็นปมอะไรสักอย่างสักอย่างหนึ่งแล้วก็รู้สึกเปราะบาง
เปราะบางอ่ะ
รู้สึกว่าอารมณ์ฉันน่ะไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองคนส่วนใหญ่ที่ที่เลือกที่จะเป็นชู้หรือเป็นกิ๊กเนี่ยเขาจะมีคำว่าความภูมิใจในตัวเองที่ต่ำ low self esteem ความมั่นใจในตัวเองต่ำแล้วก็พยายามจะพิสูจน์หรือพยายามอยากเอาชนะคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วอยากชนะใจอยากเป็นเจ้าของอยากชนะแฟนตัวจริงของเธอทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้นะครับ
อืม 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 แข่งขันอย่างเงี้ยเราชอบการแข่งขัน
ชอบการแข่งขันและต้องชนะด้วยพอเรามาพูดเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วมันก็มีความเศร้าความรู้สึกผิดอยู่นะบางคนละอายใจในตัวเอง
อืม
แต่เขาจะพูดว่าเขาเดินออกมาจากทำไม่ได้ทำไม่ได้จริงๆมันไม่มีใครทำไม่ได้มันมีแต่คุณไม่กล้าทำเพราะว่าอาจจะรู้สึกเหงารู้สึกแพ้หรือเอาความรู้สึกเรื่องตัณหาหรือเรื่องอื่นเป็นข้ออ้างในการที่เดินออกมาไม่ได้
ไม่ได้อ่า หรือว่าเขาเหงาจริงๆผมลองคิดนะก็ถ้าเขาต้องการมีแฟนถูกปะเพราะเขาเหงาเขาเลยอยากมีคนที่คอยอยู่ข้างๆเขาอย่างนี้ถูกปะ
อืม อืม
เขาเลยทำแบบว่าถ้าเราเลิกกับคนคนนี้เราก็จะกลับไปอยู่โดดเดี่ยวอยู่ตัวคนเดียวเขาก็เลยเลิกไม่ได้ปะ
จริงๆผู้ชายหรือผู้หญิงในโลกนี้ก็มีมากเหมือนแบคทีเรีย
แบคที
จำนวนเยอะมากนะครับ
มึงเปรียบเทียบเสมือนแบบว่าเป็นอะไรสิ่งน่าขยะแขยงแบคทีเรีย
ก็อย่างที่บอกมันคือจุดคือเอาชนะ หรือบางทีเราถลำตัวลึกไป
อืม
จะรู้ตัวอีกทีว่าจะคุยเล่นๆ เขาว่าคุยเล่นๆเนี่ยเกมมานักต่อนักแล้ว
อืม
เพื่อนเวลาแซวอ่ะ เอ้ยชอบน้องนี้ชอบนี้ เวลาแซวมากๆหลักจิตวิทยาเขาจะชอบกันจริงๆนะครับ
เออจริงอันนี้เห็นด้วย
อืม ฉะนั้นอย่าแซว
ไอ้พวกแบบว่าจับคู่กันสมัยมหาลัยอ่ะเอ้ยชอบรุ่นพี่คนนี้ชอบใช่ไหมอยู่ดีแม่งชอบเฉย
เออ ใช่ หลักๆคือมันเป็นเรื่องของการเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็การยอมรับการไม่มีศักดิ์ศรี
ถ้าอย่างนั้นเราจะพาเขาออกมาจากจุดจุดนั้นเนี่ยอันนี้เราแบบว่ามาทำบทคนดีหน่อย
อืม อืม ขยายความก่อน ตอนแรกอะตอนที่เราเป็นชู้หรือเป็นกิ๊กเราเป็นรองอยู่ ฉะนั้นเราจะทำทุกอย่างแม้จะไม่ใช่ตัวเราก็ตาม
อืม
ในการทำให้เขาเห็นว่าฉันน่ะดีกว่าแฟนตัวจริงของเธอ
อ่า
ก็จะตามใจดูแล
อ่ะเปรียบเทียบเปรียบเทียบอ่ะแฟนไม่ให้ทำแบบนี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราทำให้
เออ เธอทำเต็มที่เลยฉัน
อ่า
ฉันไม่ว่า
แฟนไม่ให้กินเหล้ากินได้เลยอยู่กับเรากินได้เลย
เดี๋ยวเราขับรถให้อ่า
อืมเดี๋ยวเราเลี้ยงข้าว
เออ นั่นนะ ก็คือ lost identity ครับ เขาจะสูญเสียความเป็นตัวเอง
เออถ้าอย่างนั้นอ่ะแอบคิดนิดนึงถ้าเราเป็นคนมีกิ๊ก
อืม
แล้วถ้ากิ๊กเนี่ยไม่ตามใจเราเราจะยังมีอยู่ไหม
เราไม่ชอบหรอก เพราะเราต้องชอบไม่กิ๊กอาจจะสวยกว่าแฟน
กิ๊กอาจจะแบบ
อันนี้อันนี้คือกิ๊กจะต้องมีสิ่งที่แฟนไม่มี สักอย่างหนึ่ง นมตูดได้หมด หรือว่าการพูดเพราะ
อ่า
การเอาใจใส่ แฟนเราไม่มีแบบกลับบ้านมาเหนื่อยแล้วไม่ทำการบ้านอย่างเงี้ยแต่กิ๊กก็คือติดเครื่องรอตลอดเวลา
อืมอืม อ่า กลับมาถึงปุ๊บเอาละ
วิ่งใส่กูเลย คิดดูอันเนี้ยมันคือความแตกต่างที่ส่วนใหญ่ผู้ชายจะถูกทำให้ไขว้เขวด้วยเรื่องของตัณหาคือเรื่องเพศนั่นเอง
อืมอืม อืม
ส่วนผู้หญิงเป็นเรื่องของความรู้สึก มันมีรู้สึกแบบรักจริงๆนะ
ดูแลเอาใจใส่
แบบฉันเป็นชู้แต่ฉันรักผัวเขาจริงๆอะแต่อีกอย่างคือฉันจะเอาชนะเมียเขาจะเอาให้ได้
ก็คือสองอย่างเลยเกิดขึ้นพร้อมกัน
ใช่ เนี่ยแหละ มันก็มีความกลัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ จริงๆ คนที่เป็นชู้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าสังคมไทยไม่ค่อยยอมรับ แล้วก็ไม่ค่อยให้เกียรติคนที่เป็นชู้เท่าไหร่
แต่สิ่งที่ผมอยากพูดก็คือถ้าเราเปิดทีวีดูหนัง
อืม
เราเราจะเห็นว่าหนังไทยละครไทยอ่ะมีแต่ว่าเรื่องนี้มีชู้มีอะไรคือเราไม่สนับสนุนแต่เราแบบปลูกฝังนะ
ละคร ก็ใช่ มัน มันสะท้อน มันสะท้อนวัฒนธรรมที่มันยังเกิดขึ้นจริงอยู่ในประเทศไทย ซึ่งชาวบ้านก็จะชอบอินไง
แต่ว่าวัฒนธรรมเราอ่ะพยายามไม่สนับสนุนเรื่องนี้ถูกปะเรื่องมือที่สามแต่ว่าหนังเราอ่ะหนังละคร
แน่ใจนะว่าวัฒนธรรมสังคมเราไม่สนับสนุน
เขาพยายามออกมาว่าไม่สนับสนุน
คิดดีๆสิ่งที่ทำให้รู้สึกอ่ะสังคมปิตาธิปไตยชายเป็นใหญ่
อืม
อย่างไม่พาดพิงแล้วกัน ถ้ามันมีเรื่องศาสนาเขาเกี่ยวเดี๋ยวมันจะเซนซิทีฟเกินไปครับ มันก็ยังมีความเชื่อเหล่านั้นอยู่ที่รู้สึกว่าการแพร่พันธุ์หรือการมีลูกเยอะๆลัทธิอะไรแปลกๆอ่ะให้ผู้ชายมีคู่มาก
อืม
polygamy
อันนี้คือลัทธิ
polygamy monogamy การมีคู่หลายคนหรือการมีคู่คนเดียวอ่ะ
อ๋อโอเค ศัพท์ใหม่อ่ะ
ทั้งเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะหากชู้มองว่าตัวเองเป็นเหยื่อ เรากำลังจะให้ solution คุณในการแก้ไขนะครับ
มา มามาพาชู้ออกมาจากจุดที่ว่าอยู่ในจุดที่ไม่เหมาะสมแล้วกันทั้งสองฝ่าย
อืม อืม ชู้เนี่ยจริงๆคุณก็คือคนที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี มีความเป็นอัตลักษณ์และตัวตนของตัวเองอยู่ มีความตัวของตัวเองสูง
อืม
ดังนั้นการที่เราตกเป็นรองทำไมเราต้องเป็นของมือสองหรือเป็นกิ๊กอะไรที่ไม่ให้เกียรติเราในการเปิดตัวลงรูปก็ไม่ได้ ไปไหนก็ต้องแอบ อันนี้มันเราสูญเสียศักดิ์ศรี แล้วเพื่อนและญาติพี่น้องของเราจะต้องเตือนแน่นอน แล้วเราจะเสียเพื่อนและเสียญาติพี่น้องเราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายังอยู่ใน position นี้
อืม
เว้นแต่ว่าครอบครัวที่สนับสนุนให้ชู้ไปแย่งผัวแย่งเมียชาวบ้าน มีด้วย
อืม มี
ครอบครัวที่สนับสนุนให้ลูกเป็นเมียน้อย
มีจริงๆนะครับอันนี้มีจริง
ฉะนั้นสะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมของสังคมและครอบครัวนั้นๆ แต่ชู้นะครับ คนที่เป็นชู้ที่อยากจะออกจากตรงนี้ คุณอย่าลืมว่าก่อนที่คุณจะเจอกันน่ะ คุณเคยสดใสยังไง คุณเคยมีความสุขในการทำอะไร คุณเคยทำได้ ฉะนั้นคนคนหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณน่ะ เขาไม่ได้รักคุณจริง ถ้ารักคุณเขาจะทิ้งคนแรกเลย แล้วมาเริ่มใหม่กับคุณ
ก็ ก็เขาบอกว่าเนี่ยติดปัญหาเรื่องลูกติดปัญหาเรื่องงานเรื่องธุรกิจเดี๋ยวรอผ่านตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะลาเดี๋ยวจะแบบอะไรนะอย่ามาอยู่ด้วยกันอ่ะเนี่ย
อืม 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 ผู้ชายเนี่ย หรือผู้หญิงส่วนใหญ่ผู้ชายชอบพูดแบบนี้ว่าบอกเมียหลวงไม่ได้นะ
อ่ะ อืม
เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องทำธุรกิจด้วยกันอยู่ หรือว่าไม่อยากทำร้ายจิตใจลูก
อืม อืม
เอาจริงมึงทำร้ายจิตใจลูกตั้งแต่มึงมีอีกคนหนึ่งแล้ว
อ่ะถูกแต่ว่าตัดสินใจแล้วไงรู้สึกว่าเฮ้ยทางนี้มันไม่ใช่จะไปทางนี้แต่ยังไปไม่สุดอย่างเงี้ย
อ่ะ อืม คือเอาจริงนะ คนถ้ามันอยากจะทำอะไรอย่างชัดเจนน่ะ มันมีหลายเคสที่เลือกเมียน้อยแบบสุดตัวก็คือทำทุกวิถีทางเพื่อหย่ากับเมียหลวง
อืม
ไม่หย่ากูก็ไม่อยู่ด้วย อ่ะย้ายบ้านไปอยู่กับเมียน้อย เปิดพาออกงานทำแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหนที่หาข้ออ้างบอกว่าบอกเขาไม่ได้
อ่า
เขาไม่ได้เลือกคุณ
รอก่อนอ๋อคือเขาไม่ได้เลือกคุณนะครับ
ไม่มีเขาไม่ได้เลือกคุณชัดเจน ถ้าเลือกครับ ไม่มีข้ออ้าง คุณจะมาที่สองหรือมาที่สามที่สี่ สุดท้ายแล้วคนอื่นจะไม่มีคุณค่าเลย ถ้าคุณมีคุณค่าจริง เขาจะเลือก คือผู้ชายเนี่ยอะแม้กระทั่งลูกนะ ลูกหลายๆคน พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันนะยังไงต้องมี
อืม
favorite child คนหนึ่ง แต่พ่อแม่จำเป็นจะต้องพูดว่ารักลูกเท่ากัน เพราะว่าเดี๋ยวลูกน้อยใจ แต่ในความเป็นจริงแล้วในจิตใต้สำนึกของพ่อแม่เขารู้อยู่แล้วว่าคนไหนคือลูกคนโปรด ซึ่งพ่อแม่จะไม่พูดออกมา ฉะนั้นผู้ชายสมมติว่ามีกิ๊กมีเมียแล้วก็บอกว่าจริงๆผมรักเมียนะ บอกเมีย แต่พวกนั้นก็คือกิ๊กไม่มีอะไรรักตัวเองคนเดียวเลยคนที่ทำแบบเนี้ย ส่วนชู้ถ้าคุณอยากจะเป็นตัวจริงเขาให้คุณเป็นตัวจริงตั้งนานแล้วครับไอคนที่เลือกไม่ได้คือเขายังมีประโยชน์จากเมียหลวงอยู่ หรือผัวหลวงนั่นเอง
อืมอืมอืม
หรือเมียรวย
อ่าเมีย support
เมียรวย อ่า support
เรื่องเงิน
หรือว่าเมียมีหน้ามีตาในสังคมอะไรก็ได้ที่เขาได้ประโยชน์อะหรือที่บ้านเมีย support บ้านตัวเองดียังไงคือเขาได้ประโยชน์เขาถึงไม่เลิกอะ
อืม
จากคนนี้เพราะถ้าคุณดีจริงดีกว่าทุกอย่างเขาเลิกแล้วมาเริ่มใหม่ง่ายจะตายพ่อม่ายเยอะแยะแม่ม่ายเยอะแยะการที่ไม่เลิกเด็ดขาดอะกักไว้ทั้งสองคือมันเหี้ย
เห็นแก่ตัว
มันเห็นแก่ตัว
แต่นี้ก็ไม่ยากพูดเยอะเพราะว่า
โดนตัวเอง
ครอบตัวมาก่อน
ดังนั้นคนที่เป็นชู้นะครับอยากให้ตื่นเตือนสติตัวเองคุณเกิดมาอย่างมีคุณค่าเลยพ่อแม่เลี้ยงคุณมาอย่างดีคุณเคยทำในกิจกรรมที่คุณเคยมีความสุขและสนุกก่อนหน้าที่จะมาเจอคนคนนี้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไม่ให้เกียรติคุณไปไหนจับมือกันอยู่ถ้าเจอเพื่อนของเมียหลวงไม่ต้องปล่อยมือ
อืม ปล่อย แล้วก็เดินฉี่ก็เดินฉี่
เออคือมันมีความสุขจริงๆหรอที่แอบไปเจอกันอ่ะคุณจะทำอย่างนั้นไปจนอายุเท่าไหร่อ่ะเจ็ดสิบห้าหรอเออลองคิดดูดีๆคือคุณอย่าเสียเวลาในวัยหนุ่มสาวไปกับเรื่องที่ทำให้เราเป็นรองเราสามารถที่จะมีแฟนเป็นของตัวเองได้วัยหนุ่มสาวของเรามันมีจำกัดนะครับถ้าคุณเอาชีวิตวัยสาวตอนที่ยังมีแรงอยู่ยังสวยยังหล่ออยู่อะไปเป็นเดินตามเป็นน้ำใต้ศอกคนอื่นอยู่อย่างเงี้ยผมว่ามันเสียเวลาชีวิต กว่าจะเดินออกมาได้แก่แล้วอะ
แล้วดีไม่ดีโดนฟ้องอีกเห็นว่าอย่างเคสล่าสุดก็โดนฟ้องเสียเงินอีก
เออ เคสไหนนะ
เคสเนี่ยแหละครับ
เดี๋ยวจะบอกให้อย่างหนึ่งนะครับคนที่เป็นเมียน้อยหรือเป็นชู้เนี่ยคุณอย่าคิดเชียวว่าจะประกาศจะโพสต์ลง
<laughs> เออ
Facebook ทำยังไงผิดกฎหมายทั้งหมดเพราะคุณไม่มีทะเบียนสมรสมันมีเคสเมียน้อยมาปรึกษาเราอะ
อืม
บอกว่าหนูอยากเล่าเรื่องจริงให้โลกนี้ฟังเพราะว่าเมียหลวงส่งคนมาตบเขา
อืม
เขาจะโพสต์เล่าให้ฟังเลยว่าผัวเขามายุ่งกับหนูอะไรเงี้ยยิ่งทำอย่างนั้นยิ่งโดนฟ้อง
เพราะว่ารู้เลยว่าเป็นชู้
เมียน้อยยังไงก็ผิดฉะนั้นคุณไม่เป็นเมียน้อยดีกว่าคุณมีศักดิ์ศรีพอที่จะหาแฟนของตัวเองอะอย่าไปแชร์กับใครเรื่องแบบนี้มันนอกจากเรื่องศักดิ์ศรีอะเรื่องโลกทางเพศสัมพันธ์ด้วยอะคนเห็นแก่ตัวนะมันไม่ป้องกันหรอกเชื่อนี่เฮ้ยไม่ได้ได้
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
หมายถึงเชื่อผมเถอะเวลาเวลาแนะนำอะคนเห็นแก่ตัวมันไม่ป้องกันจริงๆเพราะถ้ามันเห็นแก่ตัวเรื่องนึงมันจะเห็นแก่ตัวเรื่องอื่นด้วย
อ่า
สุดท้ายแล้วเห็นป่ะที่ฝรั่งมันพาขึ้นศาลสุดท้ายแล้วไม่ใช่ลูกคุณครับอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วไม่ใช่ลูกคุณครับ
เออเคย
มันเยอะ
เคยดูรายการนี้อยู่แม่งช็อกอยู่นะ
เห็นป่ะ
ตรวจ ดี เอ็น เอ ปุ๊บไม่ใช่ลูกคุณครับ
เลี้ยงลูกมาตั้งนาน สี่ห้า ปีสุดท้ายแล้วเป็นลูกชู้ออกมาเป็นคนละชนชาติกับเรา
อ่าผิวอ่าไม่เหมือนกันผิวผิวสี
อืม เนี่ยแหละนี่คือข้อเสียหลายข้อนะ
วันนี้ประเด็นมันร้อนมากก็เลยอยากหยิบเรื่องนี้เข้ามาคุยเร็วๆก็เลยกลายเป็นคลิปวันนี้ทีเนี้ยเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่าทำไมคนเราถึงเป็นชู้
อืม อืม
ความคิดของชู้คิดยังไงอยู่
อืม
เรามาคุยกันว่าเราจะเอาชู้ออกมาจากจุดๆนั้นยังไงแล้วก็อ่าเดี๋ยวอยากให้ด็อกสรุปว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันควรแก้ไขยังไงหรือว่าจบไปแล้วเราจบไปแล้วเรื่องการแก้ไข
คุณมันไม่มีคำว่าเจอเนื้อคู่ช้าไปหรืออะไรอย่างนี้หรอกไร้สาระเอาหลักเหตุผลสติมีสติก่อน
อืม
ก่อนจะชอบใครนะเขาให้เกียรติเราไหมถ้าเขามีใครอยู่แล้วเขามาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่เขาไม่ให้เกียรติเรา
เฮ้ยแต่ว่ามันจะมีเคสที่แบบว่าตอนแรกเข้าไปหาแล้วก็หลอกไงว่าโสด
อืม
สักพักก็ค่อยๆบอกว่าเอ้ยมีนะ
อ่า
อ่าอย่างเงี้ย
แล้วผู้หญิงหรือผู้ชายก็ที่มาทีหลังก็จะบอกว่าถอนตัวไม่ขึ้นแล้วรักเขาไปแล้ว
ใช่รักไปแล้วอืมทำไง
กี่วัน
สองเดือนอ่ะสองเดือนสองเดือน
กี่เดือนมันหลักเดือนมึงอายุเท่าไหร่แล้วมันเสียเวลาต่อไปอะสมมติว่าเราเพิ่งรู้ตัวโดนหลอกหนึ่งปี
สามสิบสี่สิบ อืม
คุณจะเสียเวลาแค่หนึ่งปีแล้วเริ่มใหม่หรือคุณจะเสียเวลาต่อไปอีกอะ
เขาก็ได้คิดว่าไอ้เสียเวลามาตั้งหนึ่งปีแล้วนะ
เอาอีกสักนิดเผื่อชนะ
เออ ใช่
สรุปก็คือ
ไม่
เรื่องเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องแพ้ชนะ
อืม
สุดท้ายแล้วคุณลดคุณค่าความเป็นตัวเองลงทุกวัน
อันนี้นะครับฝากไว้ถึงผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับที่กำลังมีโรคใบที่สามอ่า
อืมโลกใบที่สาม
อ่าก็มีโรคใบที่สามหรือคนที่เป็นชู้อยู่แล้วกันอ่ะ
อืม
เคสเนี้ยเกิดขึ้นใกล้ตัวเราผมมาแชร์แล้วกันว่าเคส
เรื่องเพื่อนมัน
เรื่องเพื่อนเนี่ยมันเกิดยังไงแล้วมันจบแบบหักมุมด้วยเออพีคมาก
เอาเอานาย A กับนางสาว B กับบี
อ่ะ
หนึ่ง กับ บี สองเพราะ
ใช่
บี หนึ่ง กับ บี สอง ชื่อ B เหมือนกันเออ
<laughs> นาย A เนี่ยเป็นแฟนกับ บี หนึ่งประมาณประมาณเจ็ดปี
มา เจ็ดปี
เจ็ดแปดปี แล้วก็ในระหว่างนั้นก็เป็นแฟนกับ
อ่า
บี สอง มาประมาณอีกประมาณห้าปีเลยตัดสินใจว่านาย
ห้าปี
A บอกว่าเฮ้ยรู้แล้วเราจะไป บี สอง ก็เลยพยายามคิดหาวิธีที่จะออกจาก บี หนึ่ง มาหา บี สอง
ทิ้งแฟนที่คบนานกว่า
อ่าทิ้งแฟนที่คบนานกว่าไปกับแฟนใช่แฟนว่าบีสอง
คนใหม่ ที่เจอสองปีถัดมาอืม
ใช่ห้าปีคบมาห้าปีปุ๊บตัดสินใจแล้วเอาวะกูจะไปหา บี สอง เหตุการณ์เดียวกันกำลังจะไปหา บีสอง
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งบอกเลิก บี หนึ่งใช่ไหม
ยังไม่บอกเลิก บี หนึ่งแต่ตัดตัดสินใจแล้วว่าจะไปหา
แต่ตัดสินใจแล้ว
บี สอง
อืม
ขณะเดียวกัน บี สอง มาบอกว่า
พี่คะ
เอ หนึ่ง ขอโทษนะ
เอเอ ไม่มี เอ มีคนเดียว
อ๋อโทษ เอ คะขอโทษด้วยนะคะหนูท้องค่ะ เอ หนึ่ง ไอ้
ฉันกำลังจะเลือกเธอพอดีท้องก็ดี แต่
แต่ไม่ได้ท้องกับ เอ
ท้องกับ ซี <laughs> สรุปคือ เอ มึงคิดว่าตัวเองมีชู้คนเดียวใช่ไหมไม่
ไม่ใช่
มึงก็เป็นชู้เขาเหมือนกัน
ถูกต้อง
พลิกไหม
นี่แม่ง
คือ
เอ ซี ปุ๊บไอ้เหี้ยเออ
เออสรุปสรุปแล้ว บี สอง
ตอนแรก เอ จะดีใจเป็นพ่อของลูกสรุปไม่ใช่ครับโดนตีเข้ามา
กรรม กรรมตามสนอง เห็นไหม
อืม แต่สุดท้าย เอ ก็คือต้องแบบกลืนน้ำลาย
กลับไปหา บี หนึ่ง
กลับไปหา บี หนึ่ง
เพราะ บี สอง แม่งท้องกับ ซี ไง
ใช่ บี สอง แล้วใครก็ไม่รู้อ่ะเขาก็ซี
คราวนี้ กลับมาเห็นคุณค่าคนเก่า
แต่อย่างนี้ก็เฮี้ย
มึงนี่ จริง
<laughs> ไม่มีอะไรจะพูดเลยฟังแล้วอืม
เออ นั่นแหละเป็นอุทาหรณ์ไว้แล้วกัน ว่าคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าคุณอยู่ตรงไหนของสมการ
อืม ใช่ป่ะ
อืม
ในระหว่างที่คุณอยู่กับอีกคนนึงอีกคนก็อาจจะอยู่กับคนอื่นก็ได้
เออโรคทางเพศนะครับ นอกจากผิดศีลธรรมแล้วโรคทางเพศแบบ คือมันผลเสียเยอะน่าอายไม่มีศักดิ์ศรีเสียเกียรติคือหลายอย่างอะ
เออแอบถามนิดนึงแล้วเราจะแบบเขาเรียกว่าแล้วเราจะรับมือยังไงเพราะว่าพอเราเป็นมือที่สามปุ๊บออกมาสู่
รับมือใครใครต้องรับมือบอก position ก่อนใคร
สมมติสมมติสมมติอ่ะสามคนสามคน
สามคนเลยไหม วิธีการรับมือ
อ่ะวิธีการหนึ่งคือ
คนแรก เอาเอา A B C นี่แหละ
อ่ะ A B C A ก่อน
A
A A A คือผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นตัวหลักอ่ะ
A คือผู้ชาย อ่า
A
B คือแฟนใช่ไหม
B คือแฟนหนึ่งอ่ะ
A ก่อนนะ A ตั้งสติคุณอยากให้ลูกสาวคุณเจอคนเหมือนคุณไหม
อืม
ถ้าไม่หยุดสันดานเราต้องทำตัวแตกต่างจากสัตว์สัตว์ครับสัตว์มันไม่เลือกคู่มันเลือกคนที่มันสมบูรณ์แล้วมันก็แบบขึ้นขี่เหมือนหมาในวัดอ่ะมันก็ขี่กันตรงไหนก็ได้ถูกไหม
เปรียบเทียบได้แบบเหี้ยมาก
คนจะต้องแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานตรงนี้ตรงที่การยับยั้งชั่งใจ
อืม อืม
ฉะนั้น A ถ้าไม่พร้อมจะมีคู่เดียวคุณก็ไม่ต้องแต่งงาน
อืม
เพราะว่าการแต่งงานไม่ใช่เรื่องสำหรับทุกคนคุณจะซื้อกินไปตลอดชีวิตก็ได้แต่คุณไม่ควรให้ข้อผูกมัดกับใครถ้าเป็นคนแบบนี้นะส่วน
อืม
B ครับถ้า B โตมาในครอบครัวที่สมบูรณ์ B จะเมื่อเห็น A ทำผิดหนึ่งครั้ง B จะ move on ได้ทันทีเพราะความรักที่เขาได้มาตั้งแต่เด็กไม่เหมือนความรักที่ A ให้
ไม่มีแบบว่าขอโอกาสเราเราจะปรับตัวเราจะปรับปรุงแก้ไข
ไม่มี B จะมีศักดิ์ศรี B จะมีศักดิ์ศรีมากถ้าโตมาในสภาพแวดล้อมที่ถูกต้อง
ไม่เชื่อให้เหมือนกูเลยโดนครั้งแรกก็คือแบบเรียบร้อย
เออ เป็นไงล่ะเขาโตมาอย่างดีไง
ไม่ได้โอกาสอ่าเขาเขาโตมาในครอบครัวที่ดีอ่ะ
เออ ส่วน C ครับ C ถ้าการแอบกินของคนอื่นมันสนุกคุณคือ loser ถ้าเขา
ขี้แพ้เลยเหรอ
ถ้าเขามีคุณได้
อืม
สุดท้ายแล้วได้มาเขาก็แอบทำแบบนี้อีกครั้งกับคุณอยู่ดี
อื
คิดว่าตัวเองดีขนาดไหนที่เอาชนะคนอื่นได้ มันจะมีคนใหม่กว่าสดกว่าเด็กกว่าเร้าใจกว่าดูแลดีกว่าเสมอเออ
คิดว่าเขาเนี่ยหนีมาหาคุณแล้วเขาจะหยุดที่คุณเหรอ
ไม่มีทางเนี่ยแหละ solution ของทั้งสามคนนะครับก็เลือกเอาว่าจะอยู่ position ไหนอย่าลืมขีดเส้นใต้เรื่องแต่งงานไม่ใช่เรื่องสำหรับทุกคนคนที่ไม่พร้อมที่จะมีคู่ก็มีเยอะแยะและไม่ใช่เรื่องผิดคุณจะโสดไปตลอดชีวิตซื้อกินหรือมีแฟนเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ได้แต่อย่าผูกมัดเด็ดขาดถ้าคุณไม่พร้อมที่จะมีคู่คนเดียว
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหยิบเอาเรื่องแบบสดร้อนมา
เรื่องใกล้ตัวเรื่องเพื่อนเรื่องเข้ม
เป็นแบบแผลสดในแบบตัวอยู่เลยเนี่ยเรื่องผมด้วยอะผมก็หยิบเรื่องราวในอดีตที่แบบเออก็เคยก็เคยผ่านมามาเล่าให้ฟังเฮ้ยน้องไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย
เรื่องเข้มครับ อืม อย่าเลยเอาเรื่องคนไหนล่ะ
<laughs>
นี่อยู่มาแล้วทุก position นะ
เฮ้ย เอ บี ซี มาครบเลยเหรอ A
มันมี D ด้วยดิมันมี
A
D ด้วย
มี D dog อีกเหรอไอ้เหี้ย
เอางี้กูเป็น A ใช่ไหม A B เนี่ยมี C กับ D
A อ่าฮะเอาใหม่ดิเอาใหม่
A กับ
มึงมึงเป็น
B กูเป็น
A
A
มึงเป็น A
B ของกูเนี่ย
อ่า B ของมึงมี C กับ D
มี C กับ D
อ้าว
พร้อมกัน
อ๋อมึงเลยกลัวเลย
กูก็เลยแบบอืมเราก็ตัดสินใจแบบคนที่
โอเค
โตมาอย่างดีครับเราก็เดินออกมาสิเออ
อืม ในครั้งแรก
ในครั้งในครั้งที่สิบในครั้งที่สิบ
<laughs> นี่คุณก็ให้โอกาสคนเยอะนะ
<laughs> นั่นแหละ ใจกว้าง
กว้างนะครับ
เออคราวนี้แหละก็ให้เป็นประสบการณ์เป็นเรื่องที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้กระตุกฉุกคิดนะครับเพราะว่าผมคิดว่าคนที่ดูช่องเราเนี่ยมีทั้งเป็นเมียหลวงผัวหลวงเมียน้อยผัวน้อยและชู้
ครับผม
ดังนั้นทุกคนโดนทุกคนคอนคอนไอเขาเรียกว่าคลิปนี้โดนทุกคน
อืม
อยู่ที่ว่าคุณอ่ะจะฟังแล้วเอาไปคิดได้ไหมคิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
มีใครอยากแชร์ก็มีใครอยากแชร์ก็แชร์ประสบการณ์ก็ได้นะครับเราจะไม่จัดคุณเพราะว่าพวกเราก็มีชนะติดหลังอยู่
ไม่ได้ว่าอะไร เออถูกต้อง
<laughs> มีมีตาบาปเหมือนกัน
อยากเล่าอะไรแชร์มาได้เลยครับเป็นเพื่อนกับพวกเราจะได้ช่วยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนาะว่าเรา move on มาจากเรื่องนี้ได้ไงช่วยแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆคนอื่นรู้หน่อยว่าเคยอยู่ในจุดที่มันไม่มีความสุขแล้วออกมามีความสุขได้ยังไงอันนี้ก็จะดี
อืม ใช่ครับ
อืม
เจ็บแล้วก็จำผมก็คือ
คือคน
อืมใช่นี่ไงจำ
<laughs> เออเราไม่ทำอีกเห็นไหม
เออ ใช่เออสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังพวกเราแล้วก็อย่าลืมช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและระบบ
Membership
และ ซุปเปอร์
Thanks.
ครับผม
<laughs>
<laughs> สำหรับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากนะครับ